สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราตั้งประเด็นกวนๆนิดหนึ่งนะคะFacebook Live วันนี้เราก็จะตั้งประเด็นว่านี่เป็นเวลาของมืออาชีพ ถามว่าทำไมดิฉันตั้งประเด็นอย่างนี้ ก็คือ ขณะนี้เราเจอสถานการณ์ที่ เราต้องการความเป็นมืออาชีพของประชาชนไทยทุกฝ่าย เอาเรื่องสถานการณ์ระเบิด ความเป็นมืออาชีพ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เป็นเรื่องสำคัญ ความเป็นมืออาชีพของสื่อ นะแม้กระทั่งนะฮะ ประชาชนในฝ่ายต่างๆขณะนี้เนี่ยเราได้ผ่าน เรื่องราวร้อนหนาวมามากมาย แม้กระทั่งการต่อสู้ของประชาชนนั้น เรียกไม่อยากจะใช้คำว่ามืออาชีพสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ มันก็คล้ายๆเป็นเช่นนั้นจริงๆเมื่อก่อนนี้เคยมี เพื่อน นะฮะที่เป็นคนต่างประเทศ เขาสงสัยคำว่า พวกนักปฏิวัติ คือคล้ายๆกับเป็นเหมือนอาชีพอะนะซึ่งมัน ความหมายมันเหมือนกับถ้าตีด้านลบก็คือคล้ายๆกับว่ามีรายได้ นะฮะมีรายได้จากการทำการปฏิวัติหรืออย่างไรแต่จริงๆไม่ใช่ก็หมายความว่าทั้งชีวิตนั้นนะทุ่มเทให้กับสิ่งนั้น นั้นก็เข้าใจว่า ทางตำรวจเนี่ยในขณะนี้ เราเรียกร้องมากเพราะว่าแม้กระทั่งคุณศรีวรา รู้สึกจะใช้คำพูดรุนแรงนะคะในเรื่องของสถานการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชว่า อันนี้เป็นข่าวว่า พลตำรวจเอกศรีวรา ก็มาพูดเรื่อง สั่งการนครศรีธรรมราชผู้บังคับการ ไปขอเพิกถอนหมายจับนายศักรินทร์คฤหัสถ์ชาวเชียงใหม่กับศาลอาญาจังหวัดนครศรีธรรมราช นะในข้อหาเดิม แล้วก็คงยังไม่ได้ถอนหมายจับ แต่ว่าให้ทำสำนวนใหม่หรืออย่างไร เพราะว่าข้อหาวางเพลิงก็คงไม่ใช่ แต่นี่ก็ไม่แน่ใจว่ามีข้อหาอย่างอื่นเพราะอันนี้พูดถึงวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่อนุญาตซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอะไร แต่ว่าเราก็เอะใจตรงที่ว่าคุณศรีวรา ก็พูดถึงตำรวจนั่นก็แปลว่า ตำรวจด้วยกันก็เรียกร้องนะฮะความเป็นตำรวจมืออาชีพ และดิฉันถือว่านี่เป็นเรื่องจำเป็น ในเมื่อฝั่ง ที่เป็นฝั่ง ยึดอำนาจ ก็ผ่านการทำประชามติแล้ว ซึ่งดิฉันก็มองว่า เป็นการเขียนรัฐธรรมนูญแบบมืออาชีพที่อยู่ข้างฝ่ายอนุรักษ์นิยม นะฮะทีนี้พอมาถึงตอนนี้เนี่ย ก็ได้ไปหลายอย่างนะก็คือ ในรายการเดี๋ยวหลังนั้นก็จะตั้งว่า คุณชนะประชามติแล้วทำไมคุณต้องใช้มาตรา 44 ก็คือควรจะเป็นรัฐบาลแบบมืออาชีพได้ละ ถ้าดูการพูดจาตอนที่นายกรัฐมนตรี ไปที่มาเลเซียก็แสดงว่ามีคนเขียนสคริปต์ให้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์เรื่องยุทธศาสตร์อะไร ไม่เลว ก็รู้ว่าคนที่เขียนให้นั้นเนี่ยค่อนข้างเป็นมืออาชีพ แต่ตัวนายกจะเป็นมืออาชีพได้หรือเปล่านั้น ยังสงสัยอยู่เพราะมีคนตั้งคำถามว่า ท่านเตรียมจะเป็นมืออาชีพได้ไหมนั่นก็คือหมายถึงว่าถ้าจะเป็นนายกที่ไม่มีมาตรา 44 นั้นต้องเป็นมืออาชีพ เอาละเรามาถึงปัจจุบัน ทุกฝ่ายต้องเตรียมตัวเป็นมืออาชีพได้แล้วตำรวจก็ต้องเป็นมืออาชีพ ทหารก็ควรจะอยู่แบบทหาร อาชีพ และอาชีพทหารนั้นเนี่ย ก็มีหน้าที่นะฮะในการดูแลความมั่นคงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรุกรานจากภายนอก ความมั่นคงภายในนั้นเนี่ยโดยปกติ ไม่มีเหตุผลที่ต้องใช้ทหาร ถ้าเป็นเรื่องราวความขัดแย้งโดยทั่วไป ยกเว้นในกรณีที่มีการต่อสู้ด้วยอาวุธ เราก็ไม่เข้าใจว่า ในกรณีของ การชุมนุมโดยปกติซึ่งไม่ได้มีการต่อสู้ด้วยอาวุธนั้นเนี่ย ถามว่าไฉนนะฮะ ทำไมต้องใช้กำลังทหารเพราะดังที่เรา ทราบมาก็คือว่า ในที่ประชุมครม.แล้วก็เป็นผล นะฮะผลของครม.เนี่ยตั้งแต่ในยุคของคุณอนันต์ปันยารชุนก็คือ ยุบ กองทัพนะฮะในส่วนที่ดูแล รักษาพระนครกองกำลังรักษาพระนครยุบไปเลยแล้วต่อไปนี้ให้ใช้ตำรวจ และตำรวจก็ต้องเป็นมืออาชีพมีการส่งไปอบรมเกี่ยวกับการ ควบคุมฝูงชนอะไรต่างๆนั้นก็คิดว่าเมื่อฝ่ายยึดอำนาจได้ตามวัตถุประสงค์ไปพอสมควร ควรจะทำงานแบบมืออาชีพได้แล้ว เป็นรัฐบาลก็พร้อมที่เป็นรัฐบาล ที่นำไปสู่ มีการเลือกตั้งแล้วเมื่อมีผู้แทนราษฎรแล้วก็อยู่ได้ตำรวจก็เป็นมืออาชีพทหารก็เป็นมืออาชีพ แต่ว่าถ้ายังใช้มาตรา 44 อย่างพร่ำเพรื่อ คุณจะเป็นรัฐบาลในสถานการณ์ปกติได้อย่างไร นะเพราะว่าในขณะนี้ดิฉันมองว่าการแก้ปัญหาสถานการณ์ ที่มีการวางระเบิดไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาแบบมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายงานความมั่นคง ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาแบบมืออาชีพเลย เราไม่ได้เรียกร้องอะไรมากกว่าให้คุณทำในสิ่งที่ควรจะทำ ตำรวจก็ต้องมีหลักฐาน นะฮะมีพยานทหารก็ควรจะเลิกการอุ้มได้แล้ว คุณคุมอำนาจได้หมดแล้วคุณสร้างความชอบธรรมได้จากการทำประชามติไม่ว่าการทำประชามตินั้นเนี่ยจะมีปัญหาแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าในเมื่อคุณผ่านคุณได้ร่างรัฐธรรมนูญแล้ว คุณชนะประชามติแล้ว คุณควรจะยุติการใช้มาตรา 44 หรือวิธีการ แบบเถื่อนๆเอาวิธีการแบบมืออาชีพมาทำ นะเพราะว่านี่คือการเตรียมตัว ที่จะ ย่างก้าว ไปสู่รัฐบาล ที่จะมีส่วนหนึ่งมาจากการเลือกตั้งดิฉันไม่ถือว่าเป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง มีส่วนหนึ่งมาจากการเลือกตั้งแล้วประชาชนและสังคมโลกกำลังจับตาดู ก็อุตส่าห์วางแผนมา ต้องเรียกว่าเป็นมืออาชีพในการยึดอำนาจ มืออาชีพในการวางแผน ในการยึดอำนาจแล้วสร้างความชอบธรรม มืออาชีพในการที่เขียน รัฐธรรมนูญที่ ได้นายกคนนอก แต่ว่า ต้องมีมืออาชีพในการทำงานเราไม่เรียกร้องอะไรมากกว่า คุณทำงานอย่างมีเนื้อหาตำรวจก็เป็นตำรวจมืออาชีพทหารก็เป็นทหารมืออาชีพ ถามว่าทำไม่ได้หรือยังไงในเมื่ออำนาจรัฐอยู่ในมือคุณหมดแล้ว และความเป็นมืออาชีพนี่แหละ มันก็จะแก้ปัญหาประเทศไปได้ นะก็คือจะทำให้คนยอมรับได้ แล้วก็ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็สามารถสังสรรค์กับต่างประเทศได้ ในขณะนี้ การที่จับกุมประชาชนเหวี่ยงแหการใช้มาตรา 44 และไม่บอกให้เขารู้ เขาไม่มีสิทธิ อย่างนี้นะ มันขัดกับปฏิญญาสิทธิมนุษยชนขัดกับกติการะหว่างประเทศสิทธิพลเมือง แน่นอน แล้วก็สิทธิทางการเมืองด้วยขัดหมดเลย ดิฉันคิดว่ามันน่าจะยุติได้แล้วนะ การทำแบบนี้ คุณได้ไปเกือบหมดแล้วทุกอย่างอะ ความชอบธรรมในสายตาคนจำนวนหนึ่งก็ได้ไปแล้วอะ แต่ถ้าคุณจะได้ความชอบธรรมต่อไปเนี่ย นั่นก็คือคุณต้องปฏิบัติการทุกอย่างอย่างมืออาชีพจริงๆเป็นตำรวจมืออาชีพเป็นทหารอาชีพ ทำงานความมั่นคงอย่างมืออาชีพใช้หลักฐาน นะฮะใช้พยาน ไม่มีการที่โยนธงคุณไปกลัวอะไรอ่ะฝั่งที่ไม่เอาด้วยกับคุณอ่ะ ก็คุณผ่านประชามติไปแล้วอะรัฐธรรมนูญก็โอ้โหนี่เหลืออย่างเดียวก็คือ250คนเสนอนายกไปเลยพรรคก็ตั้งรอไว้แล้ว มีทุกอย่างแล้วอะ เรียนคิดว่าไม่ควรที่จะ เวอร์ไปมากกว่านี้ แล้วก็ทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากกว่านี้เนี่ยไม่รู้หรอกว่าที่คุณจับไปข้อหาอะไรบ้าง นะฮะแต่ว่าถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยความชอบธรรมของคุณ ที่คุณคิดว่าคุณได้นะ มันเสื่อมหมดละ นะคะเพราะว่ามันแสดงเห็นว่าคุณหวาดกลัว แล้วคุณกลัวอะไร คุณหวาดกลัวประชาชนเหรอ ประชาชนไปทำอะไรคุณได้รัฐธรรมนูญก็เป็นของคุณ วุฒิสมาชิกก็เป็นของคุณกองทัพก็เป็นก็เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วดูเหมือนว่าจะตกลงตำแหน่งผบ.ทบ.ได้แล้วด้วย แล้วกลัวอะไรกับพวกแม่ค้าพริกแกง นะคะกับ คนรีไซเคิลขยะ กับคนขายเสื้อผ้าหรือกับคนแก่ๆจำนวนหนึ่ง และที่สำคัญก็คือว่าเรนอยากจะเท้าความไปถึง สิ่งที่อดีตสสนะฮะสสกุ้งคุณทัศนี และครอบครัว รวมทั้งอดีตสสลำพูนนะฮะที่สสรังสรรค์ ที่กำลังยังถูกจัดการด้วยการตีความ นะฮะ เกี่ยวข้องกับร่างรัฐธรรมนูญ ในสิ่งที่ท่านอาจจะไม่เห็นชอบ แต่มันเป็นสิทธิ์และในโลกนี้ไม่มีใครเขาถือเป็นความผิด กับคนที่เห็นต่างในเรื่องร่างรัฐธรรมนูญ และที่สำคัญคือการเผยแพร่เนี่ย ตัวพรบประชามติก็บอกว่าเผยแพร่ได้ คุณลองคิดดูว่าที่เขาส่งจดหมายนั้นน่ะ กับที่เผยแพร่ใน Facebook เผยแพร่ในสื่อออนไลน์หรือเผยแพร่ผ่านโทรทัศน์นะฮะทั้งหลายที่พวกท่านทำกันนะยังไหนได้ประสิทธิผลมากกว่าและถ้ามันได้ประสิทธิผลเนี่ยภาคเหนือเนี่ยคะแนนจะเป็นอย่างนี้เหรอ แพ้สิคะ ฝ่ายเห็นต่างนะแพ้ถึงแพ้ไม่มากก็แพ้ เพราะฉะนั้นฉันคิดว่า ยุติ ลักษณะ ที่เป็นการคุกคามข่มขู่ โดยใช้อำนาจ แต่ใช้ความเป็นมืออาชีพ เพื่อเริ่มต้นศักราชใหม่ แม้นคุณจะได้ชัยชนะ มาแล้วก็ตามแต่เพื่อเห็นแก่ความสงบเรียบร้อยนะฮะก็คือยุติการใช้อำนาจที่ไม่ชอบธรรมเสียเถิด แต่ว่าถ้าคุณไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เพราะสำหรับเรา นะฮะโดยเฉพาะนปช.นั้นเนี่ย เราเป็นขบวนการ สันติวิธี เราก็ได้แต่พูด แล้วคุณก็ได้แต่จับ นะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยจริงๆนั้นเนี่ย ทำเป็นมืออาชีพเปิดเผยให้ประชาชนรู้สิคะ ดิฉันก็ขอได้เพียงแค่นี้นะฮะก็สำหรับเพื่อนๆ ก็แจ้งข่าวว่าวันที่ 21 เนี่ยสถานีพีซทีวี ก็จะเปิดนะออกอากาศแพร่ภาพได้ แต่ว่าไม่รู้เขาจะปิดเราเมื่อไหร่เวลาจะปิดเราก็จัดงาน เปิดก็จัดงานแต่ถ้าอีก 2-3 วันปิดอีกทีก็จัดงานอีก นะแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย นะไม่เคย ยอมจำนนก็ต่อการที่มองคนเป็นคนไม่เท่ากัน แล้วก็นี่จะเป็นการต่อสู้ นะฮะ ไปอีกนานเท่านาน เมื่อวานนี้เป็นวัน สันติภาพไทย ซึ่งเป็นวันที่รำลึกเรื่องของขบวนการเสรีไทยที่ถือว่านำสันติภาพมาสู่ประเทศไทยไม่กลายเป็นเงื่อนไขของผู้แพ้สงครามแต่ปรากฏว่าผู้ที่ทำงานเสรีไทยถูกฆ่าตายหรือฆ่าตายทางการเมืองเกือบหมดและนี่คือผลตอบแทนของคนที่นำสันติภาพมาสู่ประเทศไทย เราก็เหมือนกันนปช.เราไม่เคยคิดที่จะใช้ความรุนแรง นะฮะแต่ว่า ก็ถ้าเป็นชะตากรรมของประเทศไทย ที่ผู้รักสันติภาพ จะเป็นผู้ถูกกระทำ ก็ ต้องดูกันต่อไป วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะแล้วเราพบกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ